ดวงชะตาคนเกิดปีระกา ดวงพุ่งแรงที่1ถูกรางวัลใหญ่ ปี2567มีโชคมีลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนทำให้ท่านมีโชค เรื่องราวต่างๆเข้ามาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนผันไป โชคชะตาเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จ ร่ำรวยรับทรัพย์เป็นเศรษฐีเงินล้าน เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องสังเกตในโชคชะตา ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่าน คนเกิดปีระกา ก็เกี่ยวกับการแต่งตัวเหมือนกัน นะครับสีแดงบ่งบอกถึงความ นะครับเร่าร้อนร้อนแรง เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จ จะเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นการใส่เสื้อสีแดงก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในปี 2567 ดวงจะพุ่งแรงที่หนึ่งก็คือว่าใครก็ไม่สามารถสู้ท่านได้ ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยที่สุด ปังที่สุดประสบความสำเร็จที่สุด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาสังเกตให้ดี สังเกตให้ดีรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขันของไก่ เอกเอกเอกครับขันของไก่ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านพลิกผันเจอแต่เรื่องดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องกุ๊ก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 เข้ามาสนับสนุนนะครับสังเกตให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงแมวนะครับเมียว เมียวเมียวนะครับทุกเสียงบ่งบอกถึงสัญญาณพิเศษสัญลักษณ์พิเศษนะครับถ้าท่านคิดว่าเสียงไหนเป็นเสียงที่น่ากลัวควรที่จะหลบหลีก ไม่ควรที่จะสัมผัสนะครับจะเสียงอะไรครับก็ต้องเสียงนกแสกนกกางเขนนกสิ่งที่จะทำให้ชีวิตตกต่ำนะครับสังเกตกันเอาเองนะครับโชคชะตาจะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งอย่างถ้ามีเสียงเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาจะถูกรางวัลใหญ่ ครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสัญญาณไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองตัดหน้ารถ นะครับผู้เล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียงตัวเงินตัวทองเป็นอย่างไรนะครับก็ไม่เคยได้ยินนะครับแต่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่จะทำให้ท่านเฮงท่านปัง นะครับผมท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับต้องเป็นเสียงนกแก้วนกขุนทอง นะเพราะฉะนั้นคนบางคนจึงเลี้ยงเอาไว้นะเลี้ยงอย่างดีให้เขาพูด รวยแน่แม่ แม่รวยแน่ๆ งวดนี้ปังประสบความสำเร็จรวยเลยรวยโอ้โหรับรองได้นะครับถ้าตื่นเช้ามาท่านได้ยินแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ใช่สอนให้เขาด่า นะครับสอนให้เขาด่าจะได้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่อันนั้นไม่ดีแน่นอนครับสอนให้เขาพูดรวยๆเฮงๆปังๆเพราะว่าสัตว์สิ่งของเป็นสื่ออะไรบางอย่าง นะครับที่จะเข้าสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะพลิกแปรผันเปลี่ยนแปลง อย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะจงฟังนะครับสัญญาณเสียงพิเศษ นะครับเสียงจากสวรรค์ก็ได้นะครับเสียงจากสวรรค์นะครับจะเป็นอย่างไรก็เป็นเสียงอยู่ภายในจิตของท่าน โชคลาภเงินทองวาสนามาอยู่ภายในจิตของท่าน แต่ว่าจะเป็นสัญญาณแห่งธรรมชาติก็จะมีเช่นเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่า นะครับผมเปี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้านะครับผมหลังฝนก็ได้นะที่เงียบสงบแล้ว นะครับนั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนั่นเป็นสัญญาณที่ดีสังเกตในโชคชะตาและบุญกุศลวาสนาของท่านจะเข้ามาจัดเต็ม จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยๆต่อจากนี้ไป